สวัสดีครับเกษตรไทยนิชิยูโกวันนี้เราเดินทางมากันที่จอมบึงนะครับราชบุรี และที่นี่ก็คือไร่พัชชากับแปลงกล้วยน้ำว้ายักษ์ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนกันดีกว่าครับ
กล้วยยักษ์ดีอย่างไร ค่ะ กล้วยยักษ์คือ1นะคะรสชาติ หวานจัด และก็หนึบ นะคะสามารถที่จะไปทำกล้วยบดชีกล้วยทอดทุกอย่างทุกอย่างที่ใช้กล้วยต่อไปคนจะนึกถึงกล้วยน้ำว้ายักษ์ ปัจจุบันกล้วยที่ดีที่สุดในประเทศไทยไม่มีอะไรจะมาเท่ามะลิอ่องแต่ตัวนี้เหนือกว่ามะลิอ่องเพราะมะลิอ่องโครโมโซม N 3 ชุด แต่ตัวนี้ N 4 ชุดนะคะฉะนั้น ทั้งใหญ่ทั้งหนึบทั้งหวานแล้วก็เครือใหญ่กว่าค่ะ
สำหรับขั้นตอนในการปลูกนะครับเมื่อเราได้กล้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาลงปลูกระยะห่างประมาณ 5x5 นะครับหรือ 5x5 เมตรนะครับ ก็เนื่องจากกล้วยเนี่ยนะครับเมื่อโตแล้วจะใหญ่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ใบก็อาจจะมาชนกันถ้าเราเว้นระยะห่างไม่มากนักนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับอาจารย์ก็ได้วางระบบน้ำนะครับเพื่อไม่ให้ ต้นกล้าเนี่ยนะครับในช่วงที่ยังเล็กอยู่ขาดน้ำนะครับ ถ้าขาดน้ำมากๆก็จะเกิดผลเสียหายได้นะครับ เราใช้เวลา 14 เดือนนะครับในการเก็บผลผลิต
ตอนนี้ถ้าเราจะมาวัดกันนะคะว่าความยาวของไม้เนี่ยยาวเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราใช้ตลับเมตรเฮียกุยเดินไป นะคะเดี๋ยวพี่จับให้ นะคะเอาเดินไป ดึงให้สุดตลับเมตรเลย พี่นั่นอยู่
ไม้เราอยู่ระดับ5 เมตรนะครับ
อ้าว เฮียกุยเท่าไหร่
ตอนนี้5 เมตรครับ
สุดสายแล้วใช่ไหม สุดไม้ยัง
ยังครับ
ยังต่อไปอีกเท่าไหร่เดี๋ยวพี่เดินไปจับไว้ตรงนั้นเมื่อกี้เราวัดได้5 เมตรนะคะแต่นี้มันยังไม่สุดไม้แค่ตาไม้เดี๋ยวเรามาวัดต่อเลยนะคะว่าเท่าไหร่ อ้าว
5 เมตรเท่าไหร่ครับ
5 เมตร57 เซนค่ะ
เมื่อเราวัดไม้เรียบร้อยนะครับเราก็นำไม้มาทาบกับต้นกล้วยนะครับต้นนี้ ที่เรากำลังจะตัดนะครับ ความสูงก็ประมาณ5 เมตรกว่าๆนิดหน่อยครับ หลังจากนั้นนะครับอาจารย์ก็จะมาวัดเส้นรอบวงของ ต้นกล้วยนะครับ เส้นรอบวงของต้นกล้วยนี้ อยู่ที่ 1.14 เมตรครับ เมื่อกล้วยให้ผลผลิตแล้วนะครับเราควรจะห่อนะครับเพื่อป้องกันการทำลายของแมลงและก็ยังจะทำให้ผิวกล้วยเนี่ยนะครับสวยเนียนซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาด
นี่นะคะเราจะตัดกล้วยน้ำว้าเนี่ยนะคะเมื่อเราตัดเครือแล้วเราต้องฟันต้นเขาทิ้งแล้วต้นใหม่เนี่ยนะคะหน่อเขาเนี่ยต้นหน่อเขาเนี่ยจะแซมขึ้นมาเราจะไว้กี่หน่อเราเลือกได้เลยนะคะ แล้วตัดเนี่ยนะคะอย่าตัดฉึบลงไปทีเดียวเลยนะคะเพราะต้นมันใหญ่เดี๋ยวล้มคอหักนะคะต้องตัดทีเดียวค่อยๆ เนี่ยนะคะตัดโคนนะ มีดไม่ค่อยจะคม ตัดโคน อ้าวไปยัง ถอนไม้ออกเลยไปแล้ว เบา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 
ตามมานี่เลย ตามไม้มา พอ
ไว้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  รายได้นะคะ เอาว่าท่านจะทำงานท่านจะเรียนหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะเอาแค่1ไร่นะคะ1ไร่ปลูก ถ้าเราเอาไว้15หมายถึงปลูกต้นเดียวนะปลูกเนื้อเยื่อต้นเดียวและปล่อยหน่อออกไปประมาณ15ต้น นะคะเอาปล่อยหน่อไป15ต้น เราก็ต้องปลูกห่างหน่อยก็ประมาณไร่ได้70ต้น70ต้นเมื่อตัดออกมาประมาณ14เดือน14เดือนออกมาเราตัดออกมามันก็จะได้14เครือ เราเอาไว้15หวี นะคะ15หวีต่อเครือเราขายง่ายๆเลยแบบคนแย่งกันซื้อ20บาท เครือหนึ่งก็ได้300เอา300ไปคูณ20 300ไปคูณ70เดือนเท่าไหร่ 21,000 ต่อ1ไร่ กล้วยน้ำว้ายักษ์เนี่ยนะคะ สามารถไปทำกล้วยทอดได้นะคะกล้วยทอดหรือกล้วยแขกทำย่างได้ทำอบเนยได้ส่งโรงงานได้นะคะโรงงานที่ไปทำกล้วยอบทุกอย่างนะคะข้าวต้มมัดก็ได้ ซึ่งแม่ค้าเหล่านี้หรือโรงงานเหล่านี้นะคะโดยเฉพาะท่านที่ทำกล้วยทอดกล้วยย่างอะไรพวกนี้ที่ท่านมีแบรนด์อยู่แล้ว ถ้าท่านไปได้กล้วยที่ขวาดนะคะกล้วยฝาดเนี่ยนะคะกล้วยที่ไม่มีคุณภาพกล้วยไส้แข็งแล้วไม่หวานไม่หนึบเนี่ยแบรนด์ท่านเสียนะคะฉะนั้นถ้าท่านต้องการสร้างแบรนด์ ท่านนึกถึงกล้วยน้ำว้ายักษ์อย่าเพิ่งเชื่อดิฉันมาลองชิมแล้วลองเอาไปทำก่อนนะดิฉันเคยไปทานกล้วยทอดตามห้าง นะคะแบรนด์ดังทีเดียวทุกวันอร่อยเพราะเขาใช้กล้วยมะลิอ่อง นะคะแต่วันนั้นเขาไม่มีนะคะดิฉันก็ไม่รู้ไปซื้อมาพอดีเจ้าของเขามาดูลายมือดิฉันบอกวันนั้นฉันไปซื้อกล้วยของคุณเนี่ยกล้วยทอดทำไมมันฝาดเขาบอกเขาหากล้วยมะลิอ่องไม่ได้ นะคะฉะนั้นพอดิฉันคุยอย่างเงี้ยเขาบอก เขาชิมเลยแล้วเขาบอกอาจารย์มีให้เยอะไหมบอกดิฉันยังมีไม่เยอะเดี๋ยวจะปลูกให้นะคะดังนั้นท่านที่ปลูกกล้วยเนี่ยนะคะมันง่ายตลาดหาง่ายปลูกง่ายลงทุนก็น้อยนะคะเวลาก็ไม่ต้องใช้ท่านจะทำงานทำธุรกิจ ท่านก็ทำได้นะคะถ้ายังไงก็สอบถามมาหาดิฉันได้นะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะดิฉันจะบอกรายละเอียดทั้งหมด
วันนี้ทางรายการเกษตรไทยนิชิยูโกต้องขอขอบคุณทางไร่พัชชานะครับที่สนับสนุนในการถ่ายทำในครั้งนี้ กลับมาพบกับเกษตรไทยนิชิยูโกได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับวันนี้ผมณตู่ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ